นี่ตอนนี้เรามาซ้อมวงอยู่นะคะ เตรียมความพร้อมสำหรับคืนนี้นะคะ
ไม่ทานเลยค่ะ
วันนี้ร้องเพลงอะไรมาคะ เพลงจันทร์เพลงจันทร์เพลงจันทร์เพลง ผู้ชายในฝันผู้ชายในฝันด้วย
ใครอยู่ลำพูนมาดูกันนะคะ
ใครอยู่ลำพูนมาดูกันนะกัปตันมาดูแล้วกัปตัน กัปตันก็มา กัปตันบอกว่าเฉาก๊วยนมสดที่นี่อร่อยมาก กัปตันต้องมามาต่อคิวให้พี่แล้วล่ะ นี่แฟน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  เอาย่าอยากถ่ายกับคนสวยหน่อย ตอนนี้คนอื่นๆกำลังซ้อมอยู่นะคะ นี่ใครอยู่ลำพูนบ้างใครอยู่ลำพูนมาเลยนะตอนนี้ เฟิร์นว้ามาเลยโคราชลำพูนใกล้แค่นิดเดียวเอง
พี่ผมขอเป็นคีย์นี้แล้วกันนะครับคีย์นี้สบายกว่าเมื่อกี้เราต้องถูกจับด้วยนะ
กลับคืนนี้ค่ะ กลับเลยค่ะ ไม่ค้างค่ะ อยู่ศาลากลางจังหวัดลำพูนเลยค่ะ หน้าศาลากลางเลยงานลำไยมาเลยมาเลย หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่ม
เอาเอาเพลงสุดท้ายแล้วกันเธอเป็นยังไงก็แบบนี้ แล้วก็
ตอนนี้แพนกำลังทำสมาธิอยู่นะคะ ตั้งใจกับเพลงนี้มากจริง เป็นเพลงที่แพนร้องได้ดี หนึ่งทุ่มค่ะ คอนเสิร์ตเริ่มหนึ่งทุ่มค่ะ สามทุ่มก็เสร็จแล้วค่ะ มาโรดมาโรด เชียงใหม่ก็มาได้นะ ใกล้มาก ตอนนี้แฟนแฟนลุม แฟนรุ่นใหญ่ สวัสดีจ้าน้องดาว น้องดาวทักทาย ตอนนี้ตอนนี้แพนพูดไม่ได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่าลำโพงอยู่ข้างหู ถ้าตะโกนตอนนี้ก็จะเจ็บคอ ไลฟ์ตอนแสดงเหรอ ได้ได้ได้ มีคนบอกว่าให้ไลฟ์ตอนที่โชว์ด้วย ให้ไลฟ์ตอนที่เล่นจริงด้วย เสียมเรียบเหรอ น้องดาวเสียมเรียบ
ใช่มันเหมือนกันสามครั้งแล้วมันก็เลยเมื่อกี้ที่บอกว่าอารมณ์มันเหมือนกันมันไม่ตกเพราะเหมือนกับท่อนที่สามอ่ะ
อยากไปนะ เสียมเรียบมีอะไรเที่ยวจ๊ะ
สะท้อน
นี่นี่ดูแฟนคลับแทนซะก่อนนี่ รุ่นเยาว์รุ่นเยาว์
มันย้อนแสงหน่อยนะ
นี่แฟนคลับแฟนคลับ
เดี๋ยวกันเถอะ
ข้าวซอยเหรอ ที่นี่เขาก็มีข้าวซอยนมสดนะกัปตัน เนี่ยอยู่ข้างเวทีเลยเนี่ย อ๋อ
ได้ไปได้สิบรูปแล้วค่ะคุณยาย
น้อง น้องดาวบอกให้ไปเที่ยวอังกอร์วัดด้วย ได้ดาวอยากไปมาก
สวย
หิวข้าวเหรอ นี่นี่เอาไปปะในเต็นท์มี
โอเคเดี๋ยวซ้อมซ้อมท้ายที่ ที่เดิมนะฮะฮุกฮุกสุดท้าย
อ่า ไปไหม ตอนนี้ที่นี่อากาศแบบว่าร้อนแรงมาก ให้แพนได้ทำสมาธิสักครู่นะคะ ท่องเนื้อเพลงก่อนเพราะว่าเนื้อเพลงตัวเองยังจำไม่ค่อยได้ อันนี้เป็น ครั้งแรกที่แพนจะร้องเพลงนี้ นี่มีคนอื่นๆด้วยนะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ใหม่ตอน แพนร้องแล้วกันนะ พี่โอมร้อนดิ
โอเค
ตื่นเต้นใช่ไหมตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ส่งคนต่อไปเลย คนต่อไปคือใครครับ
พี่โอมบอกว่าร้อนร้อน
เป็นไม้แล้วเดี๋ยวเอาเป็นเพลงขึ้นเลยหรือว่าผม
เออเอ้าร้อนจริงเหรอน้องดาว
ขึ้น
น้องดาวจะไปเรียนจีนแล้วจ้า
สำหรับเพลงต่อไปนะครับ
เดี๋ยวพี่ไปหาที่จีนก็ได้เดี๋ยวพี่ไปหาที่จีน
ขอเชิญพบกับน้องไม้เลยครับไม่ได้เพลงขึ้นโอเค
กำลังท่องเนื้อ
ตอนนี้ของอ๋อมเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูของน้องอีกทีถ้าสามารถจำเนื้อได้ถ้าสามารถมาแถวนี้ได้
พี่อ๋อรอดได้ใช่ไหม
ถ้าสามารถมาแถวนี้ได้นะ
งานนี้ล่ะคะชื่องานลำไยไทยลำไยลำพูนอยู่หน้าศาลากลางจังหวัดเลยค่ะ ใครอยู่ลำพูนประเทศไอ้ไม่ใช่ประเทศสิจังหวัดใกล้เคียงมาได้นะครับ
พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลง
นี่นี่มีคนแอบหัวเราะเยาะฉันอยู่ตรงนั้น
โอเคแล้วก็พอส่งเสร็จปุ๊บ
นี่ คุณนวลนงก็มานะคะเป็นที่ วี ไอ พี ที่ วี ไอ พี บัตรหกพันอยู่แถวหน้าสุด มาเลยค่ะมาตอนนี้เลย เชียงใหม่เหรอเชียงใหม่ก็ไปบ่อยนะ กัปตันมาด้วยกัปตันเป็นคนที่นี่เหรอ กัปตันเป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะเป็นคนลำพูนเหรอ ตอนนี้ไม้กำลังร้องอยู่นะคะไม้ไม้ ไม้ภัทรเดช
เมื่อดวงใจมีรัก
ขอนแก่นแฟนๆขอนแก่นเหรอ
บิน บินไปไกลแสน
เดี๋ยวแพนจะร้องเพลงต่อไปแล้วนะคะเดี๋ยวให้อยู่ฟังแพนร้องก่อนแล้วก็จะจบ อ๋อกัปตันเป็นคนลำพูน ไปอยู่ไหนละมาสิมาเลยมาเลย
โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย เมื่อแต่
ได้เดี๋ยววิ่งไปเอาเนื้อแป๊บ